สวัสดีครับผมนักเรียนทุกคน แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ เป็น คุยกันก่อนสอบนะครับผมเป็นการทบทวน บทเรียนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะสอบ แต่ก่อนที่จะทบทวนนะครับผมขออนุญาต พูดคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับผมในเรื่องของงานที่จะส่งนะครับผม การบ้านนะครับผมส่งให้เรียบร้อยนะครับใครที่ส่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับส่งที่ไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองด้วยนะครับผม ช่วยเชิญอันนี้ขอความร่วมมือนะครับผมไม่ได้นี่อะไรนะครับผมคือท่านผู้ปกครองบางคนเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับผม แล้วผมก็ไม่รู้จะไปเชิญที่ไหนนะครับถ้าท่านผู้ปกครองเนี่ย รู้จักหรือเป็นไลน์สมาชิกในกลุ่มในห้องเนี่ย ก็ฝากรบกวนท่านผู้ปกครองเชิญผู้ปกครองที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ดนตรีนะครับผมประจำห้อง เนี่ย ก็เชิญท่านผู้ปกครองคนอื่นด้วยนะครับผมก็จะเป็นการขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมส่วนงานนะครับผม ทำใส่กระดาษหรือทำใส่สมุดมาก็ได้นะครับผมแต่ขอให้ทำมานะครับแล้วก็มาส่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับผมก็ ฝากรบกวนท่านผู้ปกครองด้วยนะครับผม คราวนี้มา สู่บทเรียนกันนะครับผม บทเรียนของชั้นป .1 เนี่ยความจริงแล้วเนี่ย ค่อนข้างง่ายนะครับผมท่านผู้ปกครองเนี่ยที่ ช่วยบุตรหลานทำเนี่ย คือท่านผู้ปกครองสามารถอ่าน ตัวข้อสอบแล้วก็ให้ตัวบุตรหลานของท่านผู้ปกครองเนี่ย ทำก็ได้นะครับผมช่วยอ่านช่วยกันอ่านนะครับผมเพราะว่าในนักเรียนระดับชั้นป .1 เนี่ย ครูประจำชั้นเนี่ยเขาจะอ่านข้อสอบให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนกาอยู่แล้วคราวนี้การเรียนออนไลน์เนี่ย นักเรียนอาจจะ ทำไม่ได้เต็มที่นะครับผมยังไม่รู้ในเรื่องของ วิธีการใช้มือถืออย่างเต็มที่นะครับท่านผู้ปกครองสามารถช่วยบุตรหลานท่านได้นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อสอบของชั้นป .1 เนี่ย จะเป็นเรื่องที่ง่ายๆอย่างเช่นเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสั้นเสียงยาวนะครับผม จะถามว่าอันไหนที่ใช่หรือไม่ใช่เครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้นะครับผม เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับเสียงที่เกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นี่คือตัวอย่างของข้อสอบในวิชาดนตรีนะครับผม ส่วนวิชาศิลปะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูก่อน คือผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน วิชาศิลปะเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย3วิชาย่อยด้วยกัน ซึ่งในเทอมนี้เราจะเรียน2วิชาย่อยๆก็คือวิชาทัศนศิลป์ซึ่งสอนโดยคุณครูจักรวาลแล้วก็วิชาดนตรีนะครับผมเทอมนี้จะเรียนดนตรีส่วนเทอมต่อไปจะเรียนนาฏศิลป์ซึ่งดนตรีนาฏศิลป์ด้วยก็จะสอนโดยผมคุณครูฤทธิกรปุ่นวงศ์นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเทอมนี้เราจะเรียนดนตรีให้จบเลยแล้วเทอมหน้าก็เราจะเรียนนาฏศิลป์ ถ้าเกิด ถามว่าจะเรียนออนไลน์เรื่อยๆเลยใช่ไหม ก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าโรงเรียนจะเปิดให้เรียนแบบ onsite หรือเรียนที่โรงเรียนอีกตอนไหนนะครับผม ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับผม คราวนี้ ข้อสอบศิลปะเนี่ยครูก็ทำลงใน Google Form เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแต่ สอบนะครับผม ในการสอบเนี่ยสอบวิชาดนตรีสอบวิชาศิลปะเนี่ย ทัศนศิลป์กับดนตรีเนี่ยนะครับผมเราจะสอบกันในวันจันทร์ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านผู้ปกครองก็เตรียมได้เลยนะครับผมข้อสอบจะมาวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งในระหว่างรอนะครับผม คอมของครูก็ไม่เป็นคอมที่เร็วอะไรนักนะครับผม ระหว่างรอเนี่ยก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ส่งมาในไลน์กลุ่ม ดนตรีนาฏศิลป์โดยเฉพาะเนี่ยครับผม ส่งมาในทางนั้นนะครับผมทางไลน์งานเนี่ยก็จะทำให้ได้ ครูก็จะได้ตรวจแล้วนักเรียนก็จะได้คะแนนนะครับผมขอให้ส่งงานมานะครับ อันนี้ขอให้ส่งงานมานะครับผมงานไม่สวยไม่เป็นไรนะครับครูเข้าใจนะครับผมเพราะว่า ครูไม่ได้สอนโดยตรงขนาดสอนโดยตรงเนี่ยบางครั้งงานก็ออกมาไม่สวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย งานมันอาจจะไม่สวยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ส่งมานะครับนักเรียนนะแต่นักเรียนชั้นป.1 ส่วนเรื่อง ข้อสอบในวิชาทัศนศิลป์เนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องของสี เรื่องของรูปร่างเรขาคณิต ข้อใดที่เป็นสีเหลืองหรือเป็นสีชมพูมันก็จะมี ถ้าเกิดนักเรียนสามารถแยกสีได้นะครับผมหรือแยกรูปทรงเรขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้เนี่ย นักเรียนก็จะสามารถทำได้ ข้อสอบป.1 จะไม่มีอะไรมากนะครับผู้ปกครองสามารถเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผู้ปกครองสามารถ ช่วยบุตรหลานในการอ่าน ข้อสอบ เพื่อให้บุตรหลานของท่านได้ทำได้อย่างเต็มที่นะครับผมถ้าเกิดผู้ปกครองไม่อยู่นะครับผมนักเรียนบอกท่านผู้ปกครองได้เลยนะครับว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยอ่านให้หนูฟังหน่อย หนูจะได้ทำข้อสอบได้นะครับผม ก็รบกวนแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับผมวันนี้ไปแค่นี้นะครับบ๊ายบายสำหรับนักเรียนป.1 บ๊ายบายสวัสดีครับ กดหยุดได้หน่อยดิ